อ่ะสวัสดีครับ ร้าน O-Power หรือว่าเพจโอโซนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ แอมป์ class D ดิจิตอลนะครับ อ่ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จากที่เราเคยรีวิวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ วันนี้เราเอามาจัดแบบประหยัดนะครับ เป็นแอมระบบ mono นะครับ class D ดิจิตอลระบบ mono นะครับ ก็เป็นอ่าที่รู้ดีกันเลยว่าอ่าถ้าแอม mono ปุ๊บต้องเป็นแอมสำหรับขับเบสนะครับ เพราะว่าอ่าเสียงเบสมันไม่จำเป็นต้องเป็นระบบสเตอริโอนะครับ อ่าเสียงเบสเป็นระบบ mono ได้เลยนะครับ เพราะว่าเบสไม่ต้องใช้ซ้ายและขวานะครับ ก็ก็คืออย่างนี้ อ่าแอมสเตอริโอทั่วไปก็คือขับกลางก็จะเป็นซ้ายขวาเขาเรียกแอมสเตอริโอนะครับ แต่แอมเบสเนี่ย อ่าความถี่ต่ำเนี่ยมันเป็นระบบ mono ได้เลยนะครับ เหมือนเครื่องเสียง high-end ต่างๆ ที่เขาใช้ซับวูฟเฟอร์ที่เป็นข้างเดียวก็ยังมีนะครับสองข้างก็ได้ข้างเดียวก็ได้ครับ เพราะว่าเสียงเบสไม่จำเป็นต้องเป็นสเตอริโอนะครับ อ่าก็เราเลยทำแอมราคาประหยัดขึ้นมาเป็นแอม mono นะครับ เราเป็น class D อ่าสามารถโหลดต่ำสุดอย่างอันเนี้ย max นะครับพันหกร้อยวัตต์ที่สองโอห์มนะครับ ส่วนอันนี้ก็ max พัน สองพันสองร้อยวัตต์ที่สองโอห์มเหมือนกัน อ่ะเริ่มต้นที่ ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าก็ วัตต์ที่แปดโอห์มนะครับ ก็อยู่ที่เจ็ดร้อยวัตต์นะครับ ที่สี่โอห์มก็อยู่พันสองร้อยนะครับ สองโอห์มก็พันหกร้อยนะครับ อ่าเป็นหม้อแปลง อี ไอ นะครับอ่าส่วนรุ่นนี้เป็นหม้อแปลงแบบ สี่ คอนะครับอ่าวัตต์ที่แปดโอห์มก็อยู่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ วัตต์ที่สี่โอห์ม หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ที่อ่าสองโอห์มก็ สองพันสองร้อย โดยประมาณนะครับ เป็นวัตต์ max นะครับ ก็ อ่าเราจะอธิบายให้ฟัง ในงบประมาณเท่าๆกันนะครับ เทียบกับแอมตัวนี้นะครับ อ่าแต่เป็นสเตอริโอซ้ายขวากับพวกไบโพล่านะครับ เราเปรียบเทียบให้ฟังนะครับอ่าถ้าท่านจะขับ สิบแปด นิ้วโครงหล่อนะครับ อ่าถ้ามีงบเท่ากันกับตัวเนี้ยรับรองว่าไม่อิ่มครับสิบแปดนิ้วโครงหล่อไม่อิ่มครับ แต่ตัวนี้ครับอิ่มนะครับในงบประมาณเท่าๆกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับอ่าแอมที่ราคาใกล้เคียงกับตัวนี้นะครับ ก็จะจะเป็นแอมประมาณไซส์เจ็ดร้อยวัตต์ อ่าข้างละสามร้อยห้าสิบวัตต์ที่สี่โอห์มแล้วก็ ข้างละหกร้อยวัตต์ที่สองโอห์มหรือรุ่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ก็ถ้าถ้าค่าสิบแปดนิ้วโครงหล่อก็ได้ข้างหนึ่งอ่ะข้างเดียวทำงานที่แปดโอห์มใช่ไหมครับ ก็เท่ากับว่าทำงานแค่สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ต่อข้างครับถ้าเป็นแอมรับรองว่าโครงหล่อไม่อิ่มนะครับ แต่ถ้า อ่า เอามาใช้แอมตัวเนี้ยเราขับคันต่อขนานไปเลยนะครับ สิบแปด นิ้วสองอ่าสองดอกเนี่ยโครงหล่อครับ ก็จะได้เป็น เท่ากับตัวเนี้ยทำงานที่พันหนึ่งพันสองร้อยวัตต์นะครับ ก็เรียกว่า อ่าเทียบกับ ทำงานข้างละสามร้อยห้าสิบวัตต์กับ ต่อรวมกันเป็น mono พันสองร้อยวัตต์ยังไงตัวนี้ก็แรงกว่าเยอะครับ นี่ครับ ข้อดีเลยครับแอม mono ก็คือราคาเท่าๆกันครับ มันจะได้ราคาประหยัดกว่าครับแล้วที่แน่ๆคือวงจร class D ดิจิตอลเนี่ยมันสามารถรับโหลดได้ถึง สอง โอห์ม คือตัวนี้แนะนำครับ สิบห้า นิ้วนะครับ โครงปั๊มนะครับได้ถึง สี่ ดอกนะครับโหลดที่ สอง โอห์มได้เลยครับ ส่วน สิบแปด นิ้วโครงหล่อแล้วแนะนำแค่ สอง โอห์มไอ้สอง สองดอกพอ แต่ถ้าเป็นโครงปั๊มพวกไว้สามสเปคต่ำๆนะครับ พวกไว้สามไว้สองครึ่งไว้สามนะครับ สิบแปด นิ้วโครงปั๊มสเปคไม่สูงขับได้ถึง สี่ ดอกเลยนะครับ อ่าโครงหล่อครับแค่ สอง ดอก แต่ถ้าเป็น สิบห้า นิ้วจะปั๊มหรือหล่อนะครับ เราได้ได้ให้ดันได้ถึง สี่ ดอกเลยนะครับ อ่ะพออ่าต่อมาเป็นสเปคนี้นะครับ อ่าสเปคนี้ครับ อ่ารุ่นนี้นะครับวัตต์ที่อ่าแปดโอห์มอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ วัตต์ที่ สี่ โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ แล้ววัตต์ที่ สอง โอห์มอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถขับ สิบแปด นิ้วโครงหล่อได้ สี่ ดอกเลยนะครับ สามารถดันได้ถึง สี่ ดอกนะครับ เพราะว่า class D นะมันรับโหลดต่ำได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อ่าใครจะขับหรือใครที่คิดว่ามีดอกน้อยครับ ก็ซื้อก็คุ้มเพราะมันเป็น mono นะครับ เป็นมันเป็น mono อยู่แล้วมันยังไงก็คุ้มครับ อ่าถ้า อ่าแอมจัดแอมราคาเท่าๆกับ ที่เป็นสเตอริโอเท่ากับตัวเนี้ย ถ้าเอามาขับเบสรับรองว่าความแรงสู้ตัวนี้ไม่ได้อยู่แล้วครับในราคาเท่าๆกันครับ เพราะว่า mono มันได้เปรียบตรงที่มันยิ่งโหลดอ่าโหลดโอห์มมาก มันก็กำลังมันก็ทวีคูณขึ้นนะครับ อ่ะ ก็วิธีการต่อใช้งานนะครับ ก็คือแอม mono นะครับ มันต่อแค่สายสัญญาณเข้าเส้นเดียวพอครับเพราะมันเป็นระบบ mono ครับ เราต่อเราทำจุดต่อไว้จุดไหนก็ดังนะครับ เราต่อถึงกันหมดแต่เราแนะนำให้ต่อแค่เส้นเดียวพอ เพราะว่ามันเอามาเข้าสองเส้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เข้าแค่เส้นเดียวพอ ส่วนสายลำโพงก็จะซ้ายจะขวาก็ต่อไปเลยเราเจาะเราเราเราทำการต่อเชื่อมกันถึงทุกจุดนะครับ มีลำโพงกี่ดอกก็ต่อขนานเข้าไปได้เลยครับ ซ้ายขวานะมันก็มือคือต่อถึงกันได้หมด เพื่อเป็นการต่อง่ายนะครับ อ่ะเรามา test อ่าพลังเสียงกันให้ดูครับ นี่ครับเราเอาลำ <coughs> พอดีลำเราขี้เกียจยกลำโพงมาหลายๆตัวครับเพราะพื้นที่เราจำกัดนะครับ เราเลยเอาลำโพงรถยนต์เป็นสเปคสเปคศูนย์ครับแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบครับตัว top top นะครับแม่เหล็กสองก้อนครับต่อขนานครับ ต่อขนานให้เป็นสองโอห์มนะครับ เพื่อรีดกำลังตัวนี้ให้มันได้พันหกร้อยวัตต์นะครับ อ่า แล้วเราจะมาเปิดให้ดูครับว่ามันมันจะดังประมาณไหนครับ อ่า เดี๋ยวเรา เปลี่ยนเพลงสักครู่นะครับ อ่านี่ครับ อ่าเพลงนี้กันเพลงฮิต อ่านี่ครับโหลดสองโอห์มนะครับทำงานที่หนึ่งพันหกร้อยวัตต์ครับ อ่าลองดูนะครับ ดอกนี้แบบกระพือไว้ทับรุดนะครับ นี่ครับ เร่งครับติดเดียวนี้ไปเลยนะครับ ก็ คือ แล้วบางคนบอกว่าสองโอห์มมันจะร้อนไหมอ่า class D ดิจิตอลนะครับ ไม่เหมือนไบโพล่าครับความร้อนเนี่ยมันจะน้อยครับ ปกตินะจับอย่างเงี้ย ถ้าอัดสองโอห์มนี้มันต้องร้อนจี่แล้วถ้าเป็นไบโพล่าเนี่ยจี่มาแล้วครับ อันนี้ยังอุ่นๆนะครับ ต้องเล่นยาวๆจริงๆถึงจะร้อนครับ ถ้าเล่นสองโอห์มนะครับ แต่ถ้าสี่โอห์มแปดโอห์มนี่โอ้โหไม่ต้องหายห่วงแปดโอห์มนี่เย็นเชียบเลยครับนะครับ ดอกเดียวนะครับครับสองดอกนี่ก็อุ่นๆนะครับถ้าสี่ดอกเนี่ยเออมีร้อนมั่งอ่ะสี่ดอกก็ยอมรับว่ามีร้อนมั่งแต่ก็เล่นยาวๆได้ครับ ก็นี่แหละ class D มันดีตรงนี้ครับ volume ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจครับ เราทำเพื่อให้มันดูสวยเฉยๆเราก็เร่งแค่ตัวเดียวพอครับ นี่ครับเนี่ยเร่งได้ครับ โอ้นี่ครับ เดี๋ยวไว้จะรุดเอานะครับ ก็ แรงแน่นอนการันตีครับอย่างตัวเนี้ยเอาไปเข้าสิบแปดนิ้วอ่าไม่อิ่มนี้ให้เอามาคืนเลยครับ เรากล้ากล้าการันตีนะครับอ่ายิ่งรุ่นใหญ่ๆขึ้นมาก็แรงขึ้นอีกนะครับ มีแล้วแต่งบประมาณครับ ราคาประหยัดแน่นอนครับ เพราะเป็นระบบ mono นะครับอ่าก็ ฝากไว้ด้วยนะครับใครอยากได้ของดีราคาประหยัดแรงๆนะครับ ก็จัดให้ไวนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ
D J
อ่ะ สวัสดีครับ ร้าน O-Power หรือว่าเพจ Ozone นะครับ วันนี้นะครับเรามาแนะนำ อ่าเป็นแอมป์คลาส D ดิจิตอลนะครับอ่าขนาด หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ max นะครับ อ่าหรือ อ่าข้างละ หกร้อย วัตต์อ่าที่ แปด โอห์มนะครับ แล้วก็ข้างละ เก้าร้อย วัตต์ที่อ่าสี่ โอห์มนะครับ เป็นแอมป์คลาส D ดิจิตอลระบบ switching นะครับ อ่าน้ำหนักเบา ตัวนี้หนักแค่อ่าตัว ประมาณ หกเจ็ด กิโลนะครับ น้ำหนักเบามากนะครับอ่าแต่ พละกำลังไม่ธรรมดาครับ แรงมากครับ ขับ สิบแปด นิ้วอ่าโครงปั๊มถึงล้อได้ข้างละ สอง ใบได้เลยนะครับ อิ่มๆนะครับ ที่เราลอง test อยู่นี้ก็เป็น อ่าเป็น สิบแปด นิ้วแม่เหล็ก สองร้อยสิบไว้ซี่นะครับ นี่ไว้ซี่นิ้วเลยนะครับ โครงล้อนะครับ นี่ครับโครงล้อไว้ซี่นะครับ นี่ครับโครงล้อไว้สี่นิ้วนะครับโครงล้อไว้สี่นิ้วอ่าเราต่อให้ดูนี่ครับเราต่อเป็นข้างเดียวนะครับ พอดีเรามีเราขี้เกียจยกมาเยอะครับ เราต่อข้างเดียวนะครับ ขับสองดอกนะครับ นี่ครับจะได้รู้ว่ามันโหลดได้อ่าสิบแปดนิ้วข้างละสองเราต่อ เราต่อนี่ครับอ่าอันนี้เราขับแค่หกนิ้วนะครับเราเปิดเบาๆนะครับขับหกนิ้วส่วนข้างอ่าขวาเนี่ยเราขับสิบแปดนิ้วไว้ซี่นะครับสองร้อยสิบไว้ซี่นะครับหนายี่สิบห้ามิลนะครับเป็นงานประกอบนะครับ นี่ครับ อ่าไว้ซี่นะครับขับข้างเดียวสองดอกเลยครับอ่าจริงๆมันโหลดได้อ่าข้างละสองดอกครับแต่เรามาต่อข้างเดียวให้ดูว่ามันขับได้นะอ่าสองดอก อ่า แล้วก็ราคาประหยัดด้วยครับ นี่ครับเราขับให้ดูนี่เราเปิดเนี่ยนี่เราเปิดเบาๆครับกลางนะครับนี่เราก็เปิด นี่ครับ นี่ครับเราดูดอกเด้งซะก่อนครับ นี่ครับ เด้งสุดตัวเลยนะครับ นี่ครับ ขนานกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูซะก่อนครับไวซี่นะครับ อ่าหมายความแล้วเราโหลดสองดอกเนี่ยหมายถึงว่าเก้าร้อยวัตต์เต็มนะครับข้างนี้ครับ อ่าที่โหลดสี่โอห์มพอดีนะครับไว้อ่าไว้ละ แปดโอห์มนะครับขนาดสองดอกก็เป็นเหลือสี่โอห์มนี้ได้ข้างละเก้าร้อยวัตต์เต็มนะครับ นี่ครับเราเปิดเบสอย่างเดียวครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูดอกนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดีดออกเต็มๆนะครับ อ่าบางคนถามว่าเอาทำไมไม่ใส่ตู้เพราะว่าใส่ตู้มันลองยากครับมันมองไม่เห็นนะครับมันดูยากเลยเอามาอ่าโชว์ดอกเปล่าให้ดูเงี้ยมันจะเห็นได้ชัดนะครับถ้าใส่ตู้มันมองดูยากครับไม่รู้ว่าดอกเด้งขนาดไหนนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนกลางนี้ชัดกลางชัดเจนครับ ขับกลางคือ class D เนี่ยมันขับไปทั้งกลางทั้งเบสนะครับอ่าไม่ใช่ว่า class D ขับแต่เบสครับ class D ขับกลางได้นะครับแล้วก็เสียงใสนะครับอ่าแต่รายละเอียดอาจจะแพ้เป็น เอ บี สักนิดนึงครับแต่มันก็ผมถือว่าชัดเจนมากครับไม่หนีกันมากครับแล้วก็ราคาประหยัดกว่ารับโหลดได้ดีกว่าความร้อนน้อยกว่าครับ นี่ครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ครับถือว่าคุ้มเลยครับ ก็ ฝากไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรา มาดูรุ่นต่อไปครับรุ่นนี้บอกเลยครับราคาประหยัดนะครับ อ่าราคาประหยัดมาก อ่าก็ อ่าไว้ดูราคาใต้ใต้โพสต์อีกทีครับ พันแปดร้อยวัตต์ขับโครงล่ออิ่มๆนะครับ อ่าโครงล่อ สิบแปดนิ้ว หรือปั๊มก็ได้ล่อก็ได้ถ้าสิบห้าหรือสิบสองก็ต่อได้ข้างละสองสามใบนะครับอ่าถ้าสิบแปดก็ไม่เกินข้างละสองแล้วกันครับสิบแปด อ่าล่อหรือปั๊มก็ได้ครับขับได้นะครับอ่ะ ก็ เดี๋ยวมาดูรุ่นต่อไปนะครับ อ่าเราแจ้งนิดนึงอ่าถ้าลูกค้ากลัวว่าระบบ switching อ่ะจะไม่ทนอ่ะ อ่าจริงๆมันทนนะครับอ่าบางคนกังวลว่า อ่าเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับระบบ switching กลัวเดี๋ยวภาคจ่ายไฟมัน อ่าจะพังเร็วอะไรเงี้ย จริงๆมันทนนะครับ มันก็มีมีการรับประกันอ่าซื้อไปถ้าพังมันก็เคลมได้นะครับ แต่ถ้ากลัวนะครับ กลัว switching ไม่ทนสามารถเปลี่ยนเป็นหม้อแปลงอ่า C core ได้ครับหม้อแปลง C core ก็อ่าจะเพิ่มเงินอีกอ่าแปดร้อยบาทนะครับ เปลี่ยนเป็นหม้อแปลง C core นะครับ เพิ่มเงินอีกแปดร้อยบาทนะครับ ก็อ่าก็ใช้กันยาวๆเลยครับ อีกแปดร้อยบาทนะครับ ถ้าต้องการอยากได้เป็นหม้อแปลงนะครับ แบบประเภท C core หม้อแปลงอ่าเรียกว่าอ่า C core เรียกว่าทนสุดแล้วนะครับ ก็เพิ่มเงินได้นะครับ แต่ถ้าเอาแค่ switching เดิมๆก็โอเค ราคาประหยัดแน่นอน เราไม่แจ้งราคานะครับ เรามาดูใต้คลิปอีกทีหนึ่งครับอ่าราคาเราแจ้งใต้โพสต์นะครับอ่ะก็อ่าดูรุ่นต่อไปเลยนะครับ นี่สำหรับรุ่น พันแปดร้อย นะครับ ต่อไปจะเป็นรุ่น สองพันหกร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะเรามาอ่าดูรับแอมป์คลาสดีระบบดิจิตอลอ่ารุ่นรุ่นนี้ครับขนาด สองพันหกร้อย วัตต์ max นะครับ อ่า ข้างละตกข้างละ แปดร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ แล้วก็ข้างละ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์มนะครับ ให้กำลังขับเคลื่อนสูงนะครับ แต่กินพลังงานต่ำนะครับ พูดง่ายๆหม้อแปลงไซส์เดียวกันนะครับอ่าเทียบกับไบโพล่ามันจะกินอ่าพลังงานที่หม้อแปลงน้อยกว่า แต่ให้กำลังขับเคลื่อนสูงกว่านะครับ อ่าประหยัดไฟกว่า อ่าในวัตต์เท่าๆกันนะครับ แล้วก็ อ่า ความร้อนน้อยนะครับ สามารถรับโหลดได้เยอะนะครับ อ่าเราต่อเหมือนเดิมครับ สิบแปด นิ้วโค้งรอไว้ สี่ นิ้วนะครับ ข้างเดียวขนาดลวดข้างละสองนะครับ นี่ครับข้างเดียวต่อเหมือนเมื่อกี้เลยครับ อ่าแล้วก็เอามาเร่งเบาๆขับกลาง หก นิ้วเล่นๆข้างหนึ่งครับ เปิดเบาๆนะครับ อ่าก็ อ่ารุ่นนี้ครับแอมทุกรุ่นนะครับ จะมีพัดลม สี่ ตัวนะครับ ระบายความร้อนนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าพวก capa ก็จัดตัวใหญ่เต็มๆมานะครับ แล้วก็พวกระบบอ่าพวก class D ทุกรุ่นที่เราขายจะสามารถกดบิดได้นะครับ บิด mono ได้นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็นี่ครับ ทุกรุ่นจะมี speakon jack phone ทุกอย่างอ่าลายเข้าออกจะคล้ายๆกันทุกตัวนะครับอ่ามาตรฐานของ เอ็ม พี เอ นะครับ อ่าก็ อ่ามีระบบป้องกันลำโพง ป้องกันวงจร ป้องกันช็อตตัดอ่า protect อะไรแบบพวกระบบป้องกันทั้งหลายมีครบทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อ่าไม่ต้องกลัวพังนะครับ พังยากนะครับ มีระบบป้องกันหลายชั้นนะครับ อ่าแล้วก็อ่าหม้อแปลงเป็นแบบสี่คอแล้วครับ ก็ทนถึกใช้กันยาวๆไปครับ อ่ากำลังเหลือเฟือครับเดี๋ยวเร่งให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับดีดตอกเต็มๆนะครับ ไม่รู้จะแรงไปไหนนะครับ ก็เอาง่ายๆก็แรงกว่ารุ่นเพราะมันกำลัง กำลังอีก แรงกว่ารุ่นสักครู่ค่อนข้างเยอะอยู่ครับอ่าเพราะมันวัตต์สูงกว่านะครับอ่าใครอยากได้ของแรงราคาประหยัดนะครับไปดูใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับราคาเรามีแจ้งไว้นะครับ แรงแล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะครับ เอารุ่นนี้ก็ไปเล่นอ่าเครื่องไฟได้เลยนะครับ อ่าใช้งาน พี เอ กลางแจ้งได้แบบจริงจังครับอ่าใครอยากได้รุ่นใหญ่กว่านี้จัดได้ทุกสเปคครับงานประกอบต้องมีมัดจำก่อนนะครับเราประกอบตามสั่งนะครับอ่าก็ต้องมีมัดจำบ้างนะครับ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ท่านจะตกลงครับอ่าส่วนเงินที่เหลือก็สามารถเก็บปลายทางได้นะครับอ่าไม่ต้องโอนหมดก็ได้มีมัดจำเป็นบางส่วนเก็บปลายทางก็ได้แต่ถ้าเก็บปลายทางค่าส่งก็จะแพงกว่านะครับอ่าถ้าโอนหมดค่าส่งก็จะถูกกว่านะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับอ่าใครอยากได้ของดีราคาประหยัดก็ จัดกันให้ไวนะครับ อ่า อ่าช่างแต่อ่า คนรีวิวไม่ได้ประกอบเองนะครับจะมีช่างประกอบให้ตั้งห้ากนะครับก็ฝากไว้ไว้ได้อ่าด้วย นะครับอ่าใช้เวลาประกอบก็ประมาณ ส่วนใหญ่ก็ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับอ่านอกจากงานเยอะจริงๆก็เกินนะครับอ่ะก็รีบจัดกันนะครับอ่าใครอยากได้ก็จัดกันให้ไวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรุ่นต่อไปนะครับครับ อ่ะก็มาดู class D รุ่นใหญ่ขึ้นมาครับ รุ่นนี้ครับขนาด สามพันหกร้อย วัตต์ max นะครับเป็น class D ดิจิตอลนะครับกำลังขับอ่า sub สิบแปด นิ้วอ่าโครงหล่อได้ถึงข้างละ สามถึงสี่ ใบนะครับ สิบแปด นิ้วโครงหล่อนะครับอ่าหรือปั๊มก็ได้นะครับถ้ายี่สิบเอ็ด นิ้วก็ขับได้อ่าข้างละ สองถึงสาม ใบได้นะครับก็ อ่าให้กำลังโหลดได้ ถึง สอง โอห์มนะครับพวก class D ดิจิตอลนะความร้อนน้อยครับรับโหลดได้เยอะนะครับกินพลังงานต่ำนะครับน้ำหนักเบานะครับ วัตต์เท่าๆกันแต่เทียบกับพวกไบโพล่าก็จะเบากว่านะครับรุ่นนี้แต่มันก็ไม่เบามากเพราะเป็นหม้อแปลงซีคอครับมันก็หนักอยู่ครับ อ่าก็ อ่าใครอยากได้แอมดีๆทนๆก็จัดได้เลยครับ class D ดิจิตอลนะครับ อ่าพังยากนะครับก็ขายอ่ารุ่นนี้ก็ขายมาน่าจะปีกว่านะครับอ่าพวก class D ดิจิตอลประมาณนี้ครับ ก็ยังไม่มีใครทำพังนะครับ ก็เรียกว่าทนถึกจริงครับ ถึงพังก็เคลมได้ครับ สินค้ามีประกันนะครับ อ่า ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับ ขนาดกำลังวัตต์นะครับ อ่ากำลังต่อข้างนะครับ ข้างละพันสองร้อยวัตต์ อ่า ที่แปดโอห์มนะครับ แล้วก็ข้างละหนึ่งพันแปดร้อยวัตต์ ที่ อ่า สี่โอห์มนะครับ อ่า ถ้าลงโอห์มต่ำกว่านี้ก็วัตต์ก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะคำนวณดอกเอานะครับ ขับกลางได้ครับ ขับ sub ขับกลางได้นะครับ เพราะว่ามันได้ทั้งกลางทั้งเบสนะครับ อยู่ที่คอตัดเอานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อยากได้ของอ่าแรงราคาประหยัดนะครับ ก็รีบจัดให้ไวนะครับ เครื่องไฟงานวัดหนังกลางแปลงใช้ได้นะครับ เล่นกันยาวๆได้เลยได้เลยนะครับ ความร้อนน้อยนะครับ อ่า ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็กำลังก็ไม่ต้องเร่งให้ดูมากครับ เพราะมันมันแรงเหลือเฟือนะ เร่งนิดเดียวนะครับ นี่ครับ อ่าครับ แรงเหลือเฟือครับ เร่งแตะนิดเดียวก็สบายๆครับ ลากกันยาวๆนะครับ ใครอยากได้อ่ากี่วัตต์ก็จัดได้ครับ มี สี่พัน หกพัน แปดพัน นะครับ จัดได้ทุกขนาดนะครับ แล้วแต่งบประมาณนะครับ อ่า อยากได้แรงแค่ไหนก็จัดให้ได้ตามงบประมาณนะครับ แรงกว่านี้ หรือ อ่ากำลังน้อยกว่านี้ก็จัดได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แอมป์คลาสดีดิจิตอลนะครับ อ่า ความร้อนน้อย ราคาประหยัดนะครับ แล้วก็ทนด้วยนะครับ อ่า ก็ อ่า ราคาดูใต้คลิปได้วิดีโอได้เลยครับ มีคลิกดูเพิ่มเติมนะครับ ไม่ต้องไปถามใต้โพสต์นะครับ อ่า ไม่ต้องไปถามใต้ อ่าบลูทูธไอใต้ YouTube นะครับ หรือ อ่า เพราะว่าเราแจ้งราคาไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับ ก็ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ